แล้วก็
สวัสดีครับ
เป็นธรรมเนียมของเรานะ
อ่า
สามทีเลย
ถูกต้อง
นะฮะสวัสดีครั้งแรกนี่นะครับหลายคนสงสัย
มีความหมาย
สวัสดีครั้งแรกเนี่ยให้กับท่านประธานสโมสร
โอ้โห
สวัสดีครั้งที่สองเนี่ย
ให้ใคร
ให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
อ่า
ส่วนสวัสดีครั้งที่สามเนี่ย
ให้พ่อให้แม่
ยังไม่ได้คิดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าบอก
โอ้โห แต่มีความหมายหมด
<laughs> ถูกต้อง
โอ้โห
อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี
อันตราย
สวัสดีพี่เทลลี่ด้วยครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> โอ้โหสัปดาห์นี้มาเป็นลุคของพี่เทลลี่เลย
โอ้โหชอบที่ชอบคาราบาว
นะครับอาจจะแนะนำตัวก่อนดีกว่า
อ่า ผมมีผู้กวางจัมโบ้คนเดิม
โอ้โห ทำไมต้องผมอย่างนี้วะ
<laughs>
ผมโจโจ้กวางจะบอสตั๊บ
อาสมอตอสเอ้าคิดถึง
เออ นี่คิดถึงคิดถึง
เออคิดถึง
นะครับเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับหลังเคารพธงชาตินะครับอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบอกผู้ชมไว้ว่าในสัปดาห์นี้
ครับ อืม
เราจะมาชื่นชมการทำประตูของซูเปอร์สตาร์ดาวซันโวของทีมกว่างซ้งมหาภัยนั่นก็คือ
เรนัน มาเกส
เรนันมาเกสนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในอันดับนะครับสุดยอดดาวซันโวของ
อือหือ
โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับผม
เรนันอยู่ที่เท่าไหร่
ที่ห้า
เป็นที่ห้าร่วมนะครับกับอีกสองคนจากสองสโมสรนะครับนั่นคือมาริโอยูลอฟสกี้นะครับจาก
ที่ห้าร่วม ครับผม
เอส ซี จี เมืองทองนะฮะ
เมืองทอง ครับ
และอีกคนหนึ่งคือ
อ่าบิยอนลินเดมันของสุพรรณบุรีนั่นเอง
จาก สุพรรณบุรีนะครับก็ถือครองอันดับห้าร่วมกันนะครับแต่วันนี้เราคัดมาเฉพาะสิบสามประตู
ครับผม อืม เด็ดๆเลย
ที่เรนันมาเกสเนี่ยนะครับทำได้จริงๆ
อืม
นะฮะแล้วไอ้ประตูที่สิบสี่
อ่า
ที่บางเว็บไซต์เขาบอก
อ่า
หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูในตารางแล้วเฮ้ยตกลงว่าเรนันเนี่ยเขาทำไปสิบสี่ประตู
ครับ
เดี๋ยววันนี้มันจะเป็นยังไงเราจะจัดให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
มีให้ดูด้วย
มีให้ดูด้วย
ลูกพิเศษเรียกลูกพิเศษ
รูพิเศษใส่ไข่ได้ยังไงนะ
อ่า สองฟอง
เอออ่ะเรามาเริ่มต้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่าครับเริ่มที่ประตูแรกของเรนันมาเกสกับการอยู่สโมสรเชียงรายยูไนเต็ด
ครับ ครับ ลูกแรกนะครับเอ่อย้อนมาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับ
ครับผม
เป็นนัดที่สี่นะครับ เชียงรายเปิดบ้านเจอกับ จี เอส อี สมุทรสงครามนะครับ
อืม
เรนันยิงประตูแรก อ่าเป็น
เป็นประตูแรกของเขาด้วยแล้วก็เป็นประตูแรกของเกมในนาทีที่ยี่สิบห้า
ใช่ ถูกต้อง
จากจังหวะไหนครับหมีภูครับ
จากจังหวะลูกจุดโทษ
อ่ะ
อ่า เรนันก็แปรด้วยซ้าย เสียบมุมซ้าย
ครับผม
ไม่เหลือ
ไม่เหลืออ่ะคุณผู้ชมไปชมกันครับ
อ่า ครับผม
ก็ถือว่าเป็นประตูแรกนะครับที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วย
อืม ครับ
ลูกที่สองครับหมีภูครับ
ลูกที่สองครับย้อนไปวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับเป็นเกมที่เชียงรายออกไปเยือน
อ่า ครับผมนัดที่ห้า
ช้างศึกช้างศึกสุพรรณบุรีครับ
ครับผม
เกมนั้นก็เป็นเชียงรายที่ชนะไปสองประตูต่อศูนย์
นี่ไงหนึ่งในนั้นเป็นการทำประตูของเรนันมาเกส
อืม เรนันยิงลูกแรก
ครับผม
ครับเป็นโชคลาภส่งมาให้เรนันนะครับ
ครับ
ปั่นโค้ง เข้าเสาไกลไปสวยงามมาก
โอ้โหเป็นโค้งที่อ่อนช้อยมากนะครับ
แหมลูกนี้ต้องหมดจดยิงลูกนี้
หมดจดจริงๆนะ
อ่า
ลองไปชมภาพมาดูครับคุณผู้ชม
ครับผม
แม่เป็นไงสวยงามนะฮะ
อย่างที่บอกไป
ครับผมมันโค้งย้อยเหมือนกับมือจับกวางเลยทีเดียว
อืม สุดยอดย้อยอย่างกับทองหยิบทองหยอด
นี่ก่อนที่ไปอยู่กว่างซ้งมหาภัยนี่ไปอยู่บ้านทองหยอดมาก่อน
แหมปั่นย้อยเหลือเกิน
นะ อ่ะไปกันที่ลูกที่สามครับผม
ครับ อืมย้อนไปวันที่สี่พฤษภาคมครับเป็นเกมที่เชียงราย
ครับผม
ไปเยือนศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ
ถึงสนามศรีนครลำดวนกันเลยทีเดียว
ใช่ เกมนั้นมีประตูเดียวก็เป็นเรนันนี่แหละนะฮะในนาทีที่เจ็ดสิบหก
ฮะ เขาทำอะไรครับ
อ่าก็
มงแปรศอกเข่าใช้หน้าอก
วอลเล่
วอลเล่
อ่านี่เพี้ย
ทุย เท้าสิครับ
ตบเป็นออนอุมาเลย
<laughs> ใช้เท้าวอลเล่เข้าไป
โยนเข้ามาเนี่ย
ครับ
บอลโยนเข้ามาเปิดเข้ามาเนี่ยเรนันตุ้มหายเลย
วอลเล่จังหวะเดียวด้วย ตุ้มหายเลย
อ่า
นะครับก็ทำให้เป็นลูกที่สามในการทำประตูเมื่อเรนันเนี่ยมาอยู่กว่างซ้งมหาภัยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
มาทางฝั่งผมบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับลูกที่สี่และลูกที่ห้า
อืม อ่า
ลูกที่สี่และลูกที่ห้าเนี่ยอยู่ในแมตช์เดียวกัน
โอ้โหยิงสองลูกเลย
แมตช์นี้เนี่ยเขาทำประตูได้ถึงสองประตูนะครับเป็นแมตช์ที่เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยนะครับไปเจอกับชัยนาทฮอร์นบิลเป็นการเปิดบ้านต้อนรับนะครับนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิล
ครับผม อืมหืม อืมฉายานี่สุด
ถูกต้องนะครับเรนันเนี่ยทำประตูแรกนะครับในนาทีที่เจ็ด
ๆครับ
เริ่มต้นเกมมาเนี่ยนะครับลูกแรกเนี่ยนะฮะกองหลังเนี่ยของฝั่งตรงข้าม
ครับ
ส่งคืนผู้รักษาประตู
ส่งย้อนกลับมา
แต่ปรากฏว่าเรนันเนี่ย
อืม
วิ่งเข้าไปชาร์จ
อ่า
แล้วทำไม
โกตระหนก
ตระหนกใช้มือรับ
ใช้มือรับ
ก็เลยทำให้เกิดเป็นลูกโทษสองจังหวะ
ใช่
นะฮะซึ่งก็ไม่เป็นผลครับเรนันจัดไปเต็มๆซัดเต็มเหนียว
อ่า แปรลอดขา
ครับผม
ฟุบเข้าไปเลย
ฟุบเข้าไปกองหลังยืนจังก้ากัน
อ่า
นะครับนี่คือลูกที่สี่นะครับลูกที่ห้าเป็นจังหวะที่เบนซ์ครับธีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์
ใช่ ครับ
ส่งมาเปิดมาในช่วงประมาณหน้ากรอบเขตโทษ
อืม
แล้วก็เป็นหน้าที่ของเรนันครับผม
ครับ
เกือบจะไม่โดนบอลอยู่แล้ว
อ่า
โดนใช้ปลายเท้าสตั๊ดเนี่ย สะกิดบอล
นิดเดียว
นิดเดียวจริง
เข้าประตูเลย
เข้าไปเป็นลูกที่ห้าของเรนันมาเกส
นี่ถ้าโดนเยอะอาจจะออกก็ได้นะ
<laughs> นี่คือเขาเรียกว่าทักษะทักษะ
อ่าโดนนิดเดียวพออ่า
เป็น skill นะครับ ในช่วงนี้ห้าลูกเบรกแรกเราจัดไปนะครับ
ครับผม สวยๆทั้งนั้น
ตอนนี้ผ่านไปกี่ลูกแล้ว
ห้าลูก
ห้าลูกใช่ไหมหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม
เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
ตรงเวลาเป๊ะ
ดีมาก เป็นเด็กต้องตรงเวลา
พี่นาเดชน์
ที่แอร์เอเชียเราทำงานหนักทุกขั้นตอน เพื่อให้คุณได้บินตรงต่อเวลาทุกเที่ยว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มั่นใจ บินอย่างมีคุณภาพ แล้วยังประหยัดอีกด้วย
ดูปากเนชานะคะ เซเซ เซ
บินคุ้มคุณภาพครบ แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
อะไร
แว่นพี่เทลลี่มัว
เช็ดให้เหรอ
เช็ดก่อน
อือหือ เช็ดแว่นก็พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งหลุด เดี๋ยวหน้ามัน
<laughs> นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ครับ
นี่พี่เทียรี่นี่ใส่แว่นรุ่นเดียวกับเนมาเลยนะเนี่ย
แม่ ก็ว่ามาเปิดกรอบแว่นทำไม
<laughs> เดี๋ยวแว่นพี่เทียรี่มัว
โอ้ย
นะฮะอ่ะกลับมาต่อเนื่องนะครับกับลูกยิงสุดสวยนะครับทั้งหมด
ครับ
สิบสาม ประตูของเรนันมาเกรสนะครับเบรกที่แล้วซัดไปทั้งหมด
อืม
ห้า ประตู
ผ่านพ้นไปแล้วห้าลูก
นะครับก็ถือว่าเป็นลูกสวยๆทั้งนั้น
ครับ
นะครับก็ต้องชื่นชมเรนันมาเกสด้วยนะครับ
อืม
มาต่อเนื่องกันที่ลูกที่หกครับแมตช์นี้พาผู้ชมเนี่ยย้อนไปวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับเป็นนัดที่สิบแปดครับเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเปิดสนามยูไนเต็ดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเพื่อนซีเลย
ครับ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
แมตช์นี้สกอร์จบไปนะครับสามต่อสามประตูนะครับเรนันเนี่ยทำไปนะฮะสองประตูในแมตช์นี้ครับ
อืม ครับ
เป็นลูกที่สองในเกมครับที่เชียงรายยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับลูกนี้เนี่ยอานนท์
ครับ
นานอก
ครับ
พี่โดของเราเนี่ยนะครับส่งบอลไปให้กับอัสซัมเซา
ครับ
อัสซัมเซาเนี่ยประสานงานกลับมาอีกทีหนึ่ง
ทำยังไง แตะบอลคืนมาให้
ถูกต้องนะครับแล้วเป็นจังหวะของเรนันมาเกสครับผมใช้ปลายหัวแม่ก้อยเนี่ย
อืม อือหือ
ปั่นมุดในรองเท้าเนี่ย เข้าไป
โอ้เขายิงเอาใช้นิ้วก้อยยิงแรงมากนะ ซัดเข้าไปเลย
ละเอียดนะ
โอ้โห
อีกหนึ่งลูกในเกมนี้ครับที่เรนันมาได้
ครับ
เรนันมาได้อะไรแล้วเรนันมาเกสทำได้
ยิงอีกลูกหนึ่ง
เออ
มาได้อีกลูกหนึ่ง
ครับผมเป็นเรนันมาได้เลยบ้าง
โอ้ไปใส่ไปใส่นามสกุลให้เขาพร้อม
เป็นจังหวะที่เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ครับโอ้
นำ สามประตูต่อหนึ่ง
อืม
นะครับลูกนี้เนี่ยเรนันใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับ
ครับ
เลี้ยงตะลุยเข้ามาเลยตุ้งยุงตุ้งชุงตุ้งชุง
โอ้โห
แล้วก็ซัดไปเป็นประตูที่สาม
นกกองสิงโตเมื่อกี้
<laughs> นะครับก็นี่คือลูกที่เกิดขึ้นเป็นลูกที่หกและลูกที่เจ็ดของเรนันมาเกสนะครับ
ครับ อืม
ไปต่อเนื่องกันที่ลูกที่แปดครับผม
ครับผม
ไปที่สนามลีโอสเตเดียมนะครับรังเหย้าของ
อืม
บี จี
ถูกต้อง
บางกอกกลาส เอฟ ซี ครับแมตช์นี้มันน่าภาคภูมิใจยิ่งนัก
เราชนะเอาไปสองประตูต่อศูนย์
คาบ้านเลยนะครับผมแล้วเรนันมาเกสนะครับก็ยิงประตูปิดท้าย
อืม อืม
ลูกที่สองให้ในนาทีที่หกสิบเจ็ดครับลูกนี้เกิดขึ้นจากการหม่งของชาลีก่อน
เป็นยังไง ครับ
ชาลีเนี่ยหม่งชงมา
ชาลีชัปปิน
ถูกต้องเดิน
เป็นตลก บีจีของเรากักกักกักไม่ทันไง
มูราคามิคาซุกิไว้
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อชาลี
อ๋อชาลีโอ
เออ้นะครับ
ยตายแล้ว
ชาลีเนี่ยหม่งชงนะครับตั้งเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษ
ครับ
หลังจากนั้นครับเจ้าคาเกียรติประวุฒิสายแววเนี่ย
อืม
ใช้เท้าแต่คืนกลับไปให้กับเรนันมาเกส
ทำยังไง
อยู่เฉยๆก่อนหายใจ แล้วก็ยิงปังเข้าไป
โอ้โหมีเวลาเหลือเฟือเหลือเกิน
ครับผม
ผู้ชายคนนี้
ลองไปดูลูกนี้ฮะ
ครับผม
นี่ไงโอ้โหเป็นไง
โอ้โห
บอกแล้วว่าเขายิงแบบใจเย็นน่ะ
เห็นเห็นยิงด้วยซ้ายอย่างนี้นี่นึกถึงเขาทรายเลย
เขาซ้ายแล้วเขาใช้หมัดซ้าย
อ่ะขวาตาย
ซ้ายสลบ
รอแร่
<laughs> นี่ไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าเกิด
โอ้โห
อย่างหมีภูเนี่ยเจอเลนันเตะเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ โอ้โหรับรอง
สูบเลยนะ
ขาในนั้นมีหักอ่ะพวกนี้ดีกว่า
<laughs> อ่ะไปต่อเนื่องกันที่ลูกที่เก้าที่สิบหน่อยดีกว่าฮะ
ครับผมย้อนกลับไปครับวันที่
ยี่สิบเก้ามิถุนายน
ถูกต้องเป็นนาทีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับผม
ลูกนี้
เชียงรายเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปตทระยองนะจ๊ะเป็นยังไงครับ
ปตทระยอง ครับ เอ่อเรนันเนี่ยเหมาสองอีกแล้ว
เหมาเลยนะ
เหมาเลย
ไม่แบ่งคนอื่นยิงเลย
คือสองลูกที่ชนะก็เหมาเลย
ครับ
ลูกแรกเป็นลูกเตะมุมครับ
ครับ
โกเนี่ยโอ้โหลูกแรกชกปั๊บ
เออ
บอลไม่ไปไหนเลย
คือบอลมันกระชอกคุณผู้ชม
อยู่แถวเนี้ย
อ่า
มาอีกรับอีก
เออ
หลุดอีก
หลุดอีก
อ่าหลุดอีก
แล้วทำยังไงต่อ
เข้าทางเป็นเข้าทางพี่แป๊ะเข้าทางพี่แป๊ะโดนทำฟาวล์ตุ้ม
อ่ะฮะ คือพี่แป๊ะเนี่ยเขากำลังจะเกี่ยวบอลลงมา
ถูกต้อง
ปรากฏว่ากองหลังเนี่ยของปตทระยองเนี่ยนะฮะซัดไปถ้าเกิดเดี๋ยวให้ดูภาพพี่แป๊ะเนี่ยบินเลยนะครับ
บินเลย
ตัวลอยเลยแล้วกองหลังเนี่ยโดนใบเหลืองไป
ยัง ถูกต้องต้องโดนต้องโดนต้องโดน
นะครับ แล้วปรากฏว่าลูกนี้กลายเป็นลูกโทษไหม
ครับ ถูกโทษสิครับแน่นอนก็เป็นเรนันเหมือนเดิมครับ
ฮะ
แปรเข้ามุมขวา
ครับ
ไม่เหลือฮะ
ไม่เหลือ
อ่า
ไปชมภาพกันครับคุณผู้ชม
ครับผม
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้นะครับว่าถ้าเกิดเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยได้จุดโทษเนี่ยนะครับแล้วเรียกใช้งานเรนันมาเกส
อืม ครับ มือสังหารจุดโทษนี่โห
โอ้โหไว้ใจได้จริงๆนะครับ
นิ่งมากๆ
ไปต่อกันที่ลูกที่สิบครับยังอยู่ในแมตช์เดิมฮะ
ใช่ครับเป็นแมตช์เดิมครับที่เชียงรายบุกชนะไอ้ที่เชียงรายเปิดบ้านชนะปตทระยองนะครับ
ครับ
ลูกลูกที่สองนาทีที่เก้าสิบครับ
ครับ
เป็นเรนันมาเกสครับหลุดเดี่ยวครับแล้วจังหวะแปร
ครับ
ลอดผู้สาประตูเข้าไป
ว้า
ผู้สาประตูออกมา
เออ
เรนันก็มาแปรสวนเข้าไป
อ่า สวนเข้าไป
อ่ะสวยค่ะ
ผู้ผู้รักษาประตูเลยอุทาน ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ไม่ทันไม่ทันไวมาก
ไวมากใช่ไหม
อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
ไปดูกัน
โอ้โหเป็นไงพี่บอกแล้ว
สุดยอด
แกไม่ได้ยินเสียงโกจริงๆเหรอผู้รักษาประตูของปตทระยองอะ
ขอเสียงอีกทีหนึ่ง
โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหน่ายิงสักสิบลูกนะร้องอย่างเงี้ย อยากจะฟังเสียงมันนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้พักโฆษณาสักครู่หนึ่ง
ครับ อืม
เรายังเหลืออีกสามลูกนะครับบวกอีกหนึ่งลูก
อืม
ที่หลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย
ชีวิตมีความเสี่ยง อยากทำประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองสูงเพื่อครอบครัว ครับรักแม่นะครับ แต่กังวลกับเงื่อนไขที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ตามความต้องการในแต่ละช่วงของชีวิต การงานก็ถูกคนอื่นกำกับอยู่แล้ว ชีวิตจริงอยากควบคุมอะไรเองบ้าง แต่แผนประกันที่ปรับเปลี่ยนได้ก็ไม่มี
มีสิครับ เอ ไอ เอ Life อิสระมิติใหม่ของวงการประกันชีวิต ที่ให้อิสระในการพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครอง มาดูกันครับ กำกับชีวิตตัวเองเลย
ถ้าจำเป็นต้องซื้อคอนโด แต่กังวลกับเงินมัดจำก้อนใหญ่ล่ะ ไม่ต้องห่วง ถ้าหมุนเงินไม่ทันก็เลือกพักจ่ายเบี้ยได้ จองเลยนะเดช Action ห่วงอะไรอีกไหมนะเดชอนาคตไม่แน่นอน สักวันผมก็ฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง แผนเนี้ยแค่มีเงินออมมากพอ ก็ถอนออกมาใช้ก่อนได้ Action ถ้าขายดีมีเงินเพิ่มก็เพิ่มเงินออมได้ด้วยนะ ถ้าอนาคตมีครอบครัวอยากเพิ่มความคุ้มครองล่ะ เพิ่มได้เลย
และยิ่งกว่านั้นยังให้วงเงินคุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าของเบี้ยประกัน
ว้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเท่า
ใหม่ เอ ไอ เอ Life อิสระให้คุณพักจ่ายเบี้ย ถอนเงินออม หรือเพิ่มความคุ้มครองได้
อิสระแท้จริงที่ให้คุณกำกับชีวิตได้เอง ติดต่อตัวแทนประกันชีวิต เอ เอ หรือ เอ เอ Call Center หนึ่งห้าแปดหนึ่ง หนึ่งในการมอบความคุ้มครองเต็มขั้นจาก เอ ไอ เอ
ลูกที่สิบเอ็ดนะครับย้อน
ไปดูลูกที่สิบห้าก่อนได้ไหม
<laughs> ไม่ถึงจริงๆ
ไม่ถึงเหรอ
ต้องเป็นลูกอนาคต
อ๋อลูกอนาคตเอาเอาเอาลูกที่มันเกิดขึ้นก่อนเลยนะ
ต้องพึ่งโดเรมอน
ลูกที่สิบเอ็ดเป็นยังไงครับหมีภูครับ
ลูกที่สิบเอ็ดครับย้อนกลับไปวันที่สิบหกสิงหาคมครับ
ครับ
เป็นนัดที่สามสิบนะครับ ที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมครับเป็นเชียงรายเปิดบ้านพบกับศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ
ถูกต้อง
นัดนั้นเจ้ากันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เสมอไป ครับผม
นะฮะแล้วเพื่อนก็เป็นเรนันครับยิงประตูนำขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่สอง
ครับ เฮ้ยไวมากอะเกมเนี้ย
สุดยอด
ถ้าเกิดใครจำได้นะครับว่านัดนี้เนี่ยมีประตูเกิดขึ้นไวมากๆหลังจากเขี่ยลูกเริ่มเตะได้แป๊บเดียวเรนันเนี่ยนะครับก็แผลงฤทธิ์เลยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นลูกขลุกขลิก
ยังไง
โอ้โหคลุกคลิกคลุกคลิกหน้าโกเนี่ย
ฮะ
ก็คือกองหลังเนี่ยเคลียร์บอลไม่ขาด
ครับผม
นะครับพยายามจะเคลียร์บอลเตะเคลียร์บอลแต่เผอิญอานนท์สังสะน้อยอยู่แถวนั้น
ครับ คือไปยืนเนี่ยไปแฝงตัวอยู่
ถูกต้องเตะปุ๊บไปโดนหลังอานนท์
แล้วลูกก็กระเด้งมา
ไปชนคาน
เออ
พอดีพอดีตรงนั้น
ครับผม
ไม่ใช่ใครอื่นครับ
คุณพระคุณเจ้า
เรนันมาเกส
โอ้ยโอ้ยไฟจะแตก
โอ้โหอยู่ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินซัดตุ้มเข้าไป
อือหือ ครับผม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยฮะ
กลายเป็นลูกที่สิบเอ็ดสุดสวยเลย
สิบเอ็ดสุดสวยไปนะครับ
อืม
โอ้โหนี่ต้องปรบมือดังๆให้
ไวมาก
ไม่ผมเคยดำอานนท์
อ้าว อ๋อถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็น
มีส่วนช่วยไง
ยืนยืนเป็น prop
ถูกที่ถูกเวลาถูกตำแหน่งพอดี
อ่า
นะฮะ
ก็ถือว่าทำให้มีส่วนมีส่วนนะ
มีส่วนมีส่วน
นับว่าเป็น assist ไหม
assist หลัง
assist หลัง
หมายถึงว่าเอาหลัง assist ให้
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ไปต่อที่ลูกที่สิบสองของเรนันมาร์เกรส
อืมลูกที่สิบสองครับ
ครับ
ไปกันที่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมครับ
อ่าฮะ
นัดที่สามสิบเอ็ด
ครับ
เชียงรายเปิดบ้านครับพบกับแบงคอกยูไนเต็ดครับ
ครับ โอ้โห
เกมนั้นเนี่ยก็เชียงรายชนะไป สามศูนย์
สามศูนย์นะฮะเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจในนัดนี้
อืม โอ้โหนัดนี้
กองเชียร์นี่เฮกันลั่นฮึมฮึมเลย
เรียกว่าทำเองยิงเอง
อ่ะ
เรนันเปิดเข้าไป
ครับผม
ให้อัสซัมเซา
ครับ
อัสซัมเซาโดนเอ๊ะ
ทัก
เออสวัสดีเอ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน แต่
<laughs> โดนฝ่ายตรงข้ามทัก
แต่ประทักในกรอบเขตโทษไง
อ๋อ
กรรมการก็ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
เฮ้ยเซา
เสาล้มนี่
เป่าปี๊ดเอาไปหนึ่งเหลือง
หนึ่งเหลืองปุ๊บไม่พลาดครับเรนันมาเกสก็
เป็นใครไปไม่ได้
นอกจาก
เรนันมาเกส
<laughs> รับหน้าที่สังหารจุดโทษไป
ได้ไปเลยมีแต่ได้กับได้
ครับผมนะฮะในนาทีที่ สี่สิบห้า นะครับก็ทำให้เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยนะครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาอีกหนึ่งประตูเป็นสามประตูต่อศูนย์
ครับ อืม ถูกต้อง
นะครับ มาถึงลูกสุดท้ายคุณผู้ชมครับ
ครับ
กับลูกที่สิบสามที่เรนันมาเกสนี่นะครับยิงกันแบบยิงจริงๆอ่ะยิงกันเห็นเห็นคือกล้องจับยังไงก็เรนันยิงอ่ะ
อืม สุดยอดมากตรงนี้
เอาลูกนี้ก่อนว่าไงฮะ
ลูกนี้นะครับเป็นเอ่อเจ้าโด้
เจ้าโด
เจ้าโด้ใคร
โรนัลโดดิคาปิโอทุยคริสเตียโนโรนัลโด
อ่า ยังอีก
<laughs>
โอ้
พี่โดอานนท์นานอก
อ่า
ครับผมทำไม
ซีใช่ไหม
โอ้โหสนิทเลย
อ่าโยนมาให้ยูเลียน
ครับผม
อ่า
โยนนี่คือเอามือโยน
เอามือโยนกรรมการเป่าปิ๊บ
เรียกโดมาตีเลย
โยนมาให้ยูเลียน
ครับผม
ยูเลียนได้จังหวะมองซ้ายมองขวาเฮ้ย
อ่ะ ครับ
เลนันดีกว่า
อ่า
โยนมาให้เลนัน
ยูเลียนทำเสียงกันเหรอ
ทำอย่างนี้เลย
พอเจ้าโดพี่โดโยนมาปุ๊บยูเลียนรับบอลปุ๊บ
อ่ะ เฮ้ยเลนันดีกว่า
ให้เลนันดีกว่า
เออ
เสร็จปุ๊บเลนันเห็นปุ๊บเฮ้ยยูเลียนส่งให้นี่ว่า
โชว์ยูเลียนหน่อย
เออ
พุ่งตบไปโดบก
โอ้โห
ควิดเข้าไป
เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะฮะสไลด์กับปลายปลายหญ้า
โอ้โหคันไปเป็นอาทิตย์
ทำให้วันนั้นเนี่ยจอนของเลนันเนี่ยเบี้ยว
ต้องพึ่งช่างตัดผมทีเดียว วันนี้ก็ต้องแก้ทรงให้หน่อย
ละเอียดจริงๆข้อมูลนายเนี่ย
ก็คือโอ้นี่ผมชอบ
ครับผม
ตอร์ปิโดบกนี่เป็นอะไรที่ชอบมาก
ผมก็ชอบมากผมไม่ได้ชอบตรงเลนันยิง
เออ ชอบตรงไหน
ชอบตรงยูเลียนแม่งพูดนี่แหละ
เฮ้ยตรงไหน
เฮ้ยโดส่งมานี่มา
ไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อ
ไปชมภาพกันครับ
เออดู อือหือ
โกหก
โกหกตรงไหนก็เขาเนี่ย
มันไม่ได้พูดเฮ้ย
อ
โดส่งมาไม่มีเลย
๋ อ คือจังหวะนั้นอ่ะไมค์ค่อนข้างจะไกลแต่ผมอยู่ใกล้กว่าไมค์
อ๋อ แต่จริงๆยูเลียนพูดว่า
จริงๆผมโตมาใช้วิชาอ่านปาก
ยูเลียนพูดว่า
เฮ้ยส่งใครดีวะ
โอเคโอเค
ถามเองตอบเอง
โอเคโอเค
เฮ้ยเลนนั้นนี่วะ
อ๋อ เลนันวะเฮ้ยยิงสบาย
ก็ครบแล้ว
สิบสามประตูที่เห็นกันแบบจะจะแจ้งแจ้ง
เออ ผมชอบลูกที่แหละสิบสาม
ใช่ไหม
อ่ะ
เพราะว่าตอร์ปิโดบกเข้าไป
พี่โจอ่ะ
คือผมชอบลูกจุดโทษทุกลูกของเลนันมาก
โอ้โห
เพราะว่าแกเนี่ย ถ้าไปดูจริงๆเนี่ยช่วงตัวจะยาว
อ่า ช่วงตัวของใคร
เรนันมาเกส
อ่า
อ่ะแล้วเวลาจังหวะแกเนี่ยสาวเท้าเข้าไปยิงลูกโทษเนี่ย
อ่า
คือมั่นคงมาก แล้วตาเนี่ยแววตาเนี่ยคือมีความมุ่งมั่น
อ๋อ คนที่ยิงจุดโทษต้องช่วงตัวยาว
ใช่
นี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ถูกต้องเพราะว่าผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ครับครับ
จะมัวแต่มองช่วงตัวไง
โอ้ย
เฮ้ยมันทำไมตัวยาวอย่างนี้
ตายแล้ว ต้องส่งข้อความนี้ไปถึงโค้ชโจเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ๋อ
นะฮะทีนี้เนี่ยมาถึงลูกปัญหากันหน่อยดีกว่า
ผมใช้คำว่าลูกพิเศษ
จะ เออเป็นลูกพิเศษคืออย่างนี้จริงๆเนี่ยถ้าเท่าที่คุณผู้ชมชมเนี่ยนะครับสิบสามลูกเนี่ยเราสามารถเก็บภาพได้หมด
อ่าลูกพิเศษ ครับ อืม
นะครับเป็นลูกจะจะแจ้งแจ้งที่เรนันมาเกสเนี่ยทั้งยิงจุดโทษมีฟรีคลิกนะฮะมีวอลเล่สารพัดบงเมืองเนี่ยตอร์ปิโดบกมีครบหมดแต่ว่าลูกที่สิบสี่นี่นะครับที่ตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับผม
ranking นะฮะในตาราง TPL เนี่ย
อืม
บอกว่าเรนันสามารถทำได้สิบสี่ประตู
อ๋อเขามีโปรโมชั่นหรือเปล่า ยิงสิบสามแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความผิดพลาดของแมชคอม
แมตช์คอมคืออะไร
แมตช์คอมเนี่ยคือคนที่ไปดูการแข่งขันดูความสงบเรียบร้อยคอยเป็นคนเช็คว่าไอ้อันนั้นเกิดอันนี้อันนี้เกิดอันนั้น
อ่า อ๋อ อ๋อ ฝ่ายข้อมูลของสนามเขา
ถูกต้อง
อืม
ไปดูครับลูกนี้ฮะแมตช์คอมเขามองเห็นว่าเรนันมาเกสเนี่ยเป็นคนทำประตูได้อย่างไรไปชมกันครับ
ครับ
อ่ะเป็นไงไอ้น้อง
นี่นี่นี่ผมคิดว่าเรนันเขาต้องมีของแน่ๆ
จริงป่ะ
จริง
เขาใช้สายตาเนี่ยมันเบจิต้าสะกดจิตลูกวึดเข้าไปเหรอ
เขาน่าจะมีเวทมนต์อะไรบางอย่างของแฮร์รี่พอตเตอร์
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเรนันเนี่ยนะฮะก็ยืนอยู่
ครับ อืม
ก็ยืนยืนเท่ๆของเขาอยู่
เออ
ใช่ไหม
อ่า
เสร็จปุ๊บลูกเข้าประตูเรนันเนี่ยหันมาดีใจเฉยๆ
อ่า
แต่ว่าแมตช์คอมเห็นว่าเป็นการทำประตูของเรนันมาเกส
อ่า
ก็เป็นลูกที่สี่ก็ไม่ว่าอะไรก็เป็นผลดี
ก็ดี
ก็ดี
<laughs> ดีใจก่อนหรือเปล่า
เรนันกลับบ้านไป
กลับบ้านมาแล้วไง
I don't know I what
พูดกับใครพูดกับใคร
พูดกับยูเลียนไง
อยู่เรียนเฮ้ย
อ่ายูเลียนยูเลียนบอกว่าไง
เฮ้ยสิ
ยูเลียนบอกว่าไง
เฮ้ยตรงใครดีวะ
<laughs> ส่วนเรนันบอก I don't know
อ๋อแต่ไอเอาหมด
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นลูกที่แถมให้กับเรนันมาเกสนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะสิบสามบวกหนึ่ง
<laughs> อ่า ครับผม อืม
นะฮะกับการทำประตูของเรนันมาเกสที่ทางเราครับทีมงานเชียงรายยูไนเต็ดทีวี Analyze นี่นะครับไปรวบรวมมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน
ก็ถือว่าน่าถูกใจท่านผู้ชมนะ
ครับผม
น่าจะมีลูกสองลูกแหละที่ชอบบ้างนะครับ
นะฮะแล้วก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับคงจะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะท่านอื่นๆนะครับทำประตูเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อืม
แข่งกับตัวเองแข่งกับเพื่อนในทีมนะฮะแข่งกับทุกๆคนที่อยู่ใน
อืม ถูก
TPL ผมว่าน่าจะเป็นผลดีกับสโมสรนั่นเองนะครับ
แข่งใครก็ช่างขอแค่เชียงรายมีประตูก็พอแล้ว
ถูกต้อง
อืม
นะครับนี่คือคำคมประจำวันนี้พวกเราปรบมือ
ไป
สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านในรายการด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สัปดาห์หน้าครับผมกับหมีภู
ฮะ
อ้าวนี่เปลี่ยนเป็นพี่เทลลี่เลยเหรอเดี๋ยวที่หน้าเรียกเทลลี่เลยนะ
ได้เลย
โอ้โหได้ ผมกับพี่เทลลี่ <laughs> ยังอีกเป็นหมีภูดีแล้ว
ผม
เดี๋ยวพี่ลี่มาตบกระบาลเอา
ผมกับหมีภูครับวันนี้
ถูกต้อง
คงต้อง เฮ้ยระวังแตก
ทำหน้าใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมกับหมีภูเนี่ยนะครับจะเอาอะไรมาฝากกันในสัปดาห์หน้าก็ต้องติดตามนะครับในรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี
ครับ อืม
Analyze นั่นเองนะครับ
ทางช่อง
ช่อง ซี ที เอส
Sport Spirit
ย่าจะฝากน้องๆหนูๆไว้ด้วยนะครับ
โอ้โห อี เอสพีเอ็น
ก็อย่าลืมครับคืนนี้ดื่มนมแล้วก็แปรงฟันก่อนนอนด้วย
ระวังฟันผุนะจ๊ะ
โอ้โห
อืม
มึงเป็นการ์ตูน บี หนึ่ง บี สอง เลย
<laughs>
วันนี้เราจะลาไปด้วยเพลงความหมายดีๆจากหมีภูเทียรี่ครับผม
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวร้องเพลงนี้ไหม
อันนี้พี่แอดเนาะ
พี่แอนอะที่เรียกว่าเพลงอะไร
พี่เทลลี่ร้องเพลงนี้
เพลงอะไร
ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงแวบแวบ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ร้องงี้จริงเหรอ
ฟากฟ้าตามพี่เลยฟากฟ้า
ฝากฟ้า
ฟากฟากฟาก
ฝากฟ้า
ฟากฟ้า
ฝากฟ้า
ยามเย็น
ยามเย็น
ฟากฟ้า
Chiangrai ยูไนเต็ด กว่างซ้งไม่แพ้ใคร เชียงรายยูไนเต็ดไม่เคยต้องกลัวใคร ศรัทธา หัวใจที่เรามุ่งไป ด้วยกันหากวันนี้เราต้องเจอสิ่งกีดขวางสักเท่าไรเราจะพร้อมเดินก้าวไปด้วยกัน เชียงรายยูไน